Doctor RATH Perfect Skin Serum เป็น anti aging ในการลดริ้วรอยแต่พอเราวาง foundation ว่าผิวเราแข็งแรงแล้วเนี่ยริ้วรอยแห่งวัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำไงให้มันลดลง สารสำคัญตัวที่หนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ low molecular weight hyaluronic acid พวกเราอาจจะเคยได้ยินแต่ hyaluronic acid นะครับถามว่ามันต่างกันยังไง ตัว low molecular weight hyaluronic acid เนี่ยความสามารถพิเศษของมันคือมีความสามารถในการที่จะซึมผ่าน penetrate เข้าไปในผิวได้ดีขึ้นนะครับและนอกเหนือจากที่จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นภายในผิวแล้วยังสามารถที่จะมีการกระตุ้นระบบการซ่อมแซมของผิวได้ด้วย ตัวที่ สอง ก็คือในส่วนของตัว astaxanthin นะครับ astaxanthin เนี่ยถูกทางวงการวิทยาศาสตร์ยอมรับกันแล้วว่าเป็น king of the antioxidant นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถจับอนุมูลอิสระได้ดีมากนะครับ ช่วยลดผลกระทบซึ่งเกิดมาจากแสง ยู วี นะครับในในบรรยากาศหรือว่าสารเคมีต่างๆ ที่ไปทำให้เกิด free radical ในผิวหนังเรานะครับ และอันนี้จะทำให้ผิวเราค่อนข้างจะเรียบเนียนและ even skin tone มากขึ้นนะครับ ในส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือในส่วนของตัว Phospholipids หรือพวก polar lipid ต่างๆ เป็นที่รู้กันมานานแล้วว่าเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์สำหรับเซลล์ผิวหนังเองสิ่งที่อยู่นอกสุด ซึ่งเป็นตัวปกป้องเซลล์ก็คือตัว membrane หรือตัวเยื่อหุ้มเซลล์จะประกอบด้วย Phospholipids มันจะเป็นปราการด่านแรกเลย ซึ่งถูกกระทบจากแสง ยู วี ถูกกระทบจากสารเคมีที่อยู่รอบๆตัวเรา การที่เราเติม Phospholipids ลงไปในเซรั่มเนี่ยก็เป็นการช่วยเสริมเข้าไปและทดแทนลิปิดหรือ Phospholipids ที่เสียหายจากการถูก free radical เอ่ยหรือสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเอ่ยหรือเกิดจากการสลายตัวเองเนื่องจากอายุเรามากขึ้น ในผลิตภัณฑ์สกินแคร์ต่างๆ เราจะไม่ค่อยเห็นการเติม Phospholipid เข้าไป ที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่า Phospholipid เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสารซึ่งสกัดมาได้ยากนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะสกัดมาจากน้ำมันพืช จะมีปริมาณเพียงแค่ หนึ่งถึง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน เพราะฉะนั้นเอาน้ำมันพืชมากิโลหนึ่งอาจจะได้แค่ประมาณ สาม กรัม ห้า กรัม จะมีราคาแพง แล้วก็หายาก แต่ทาง Doctor Rath เนี่ยได้มีน้ำมันพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นน้ำมันที่ enrich ด้วย Phospholipid มี Phospholipid ในปริมาณสูง และลิปิดที่มี polar ปริมาณสูง พอเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยสามารถช่วยเข้าไปทดแทน Phospholipid ในผิวหนังของเราได้นะครับ ตัวเซรั่มของ Doctor Rath เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่า มันสามารถที่จะลด fine line ต่างๆ ที่อยู่บนผิวพรรณได้ ซึ่งจะตามไปถึงตีนกานะครับรอยเหี่ยวย่นนะครับที่อยู่บนผิวด้วย